บางอย่างเราคิดว่ามันใช่ มันถูก มันไม่ใช่ ปกติเป็นคนที่ชอบเฟรนช์ฟรายมาก แย่ขนาดนี้เลยเหรอ ทุกอย่างที่มันฟ้องคือผลเลือด ตกใจทำไมไขมันไม่ดีเราทำไมเยอะ เราผอมขนาดนี้ทำไมไขมันเรามันสูงขนาดนั้น ถ่ายทุกวันเลยตอนเช้า โปรไบโอติกเนี่ยยอดมากจริง พี่ทานแล้วพี่พี่โอเคมาก
อ่าอ่า
พี่ถึงตัดสินใจเรียนกับหมอ ก็ยังสงสัยอยู่ประมาณสี่ทุ่มกว่า มันเริ่มง่วงเองโดยอัตโนมัติปกติเที่ยงคืนตายังสว่างรู้สึกแบบไม่ง่วงเลย
อืม ครับ
ตอนนี้พอถึงเวลาแล้วมันจะง่วง คือนั่งทำงานมันจะมึนๆหัวอยู่ตลอดถึงขั้นแบบปวดไมเกรน แต่ว่าตอนนี้ลืมไปเลยว่าเคยมีอาการแบบนั้นทุกวัน ชีวิตเราทั้งชีวิตเราก็ต้องดูแลตัวเรา อยากให้เพื่อนๆแข็งแรงกันทุกคน เรียนไปเถอะคุ้ม จริงๆก็คืออยากจะให้แบบรู้ในสิ่งที่มันถูกต้องด้วย แล้วมีหมอคอย guideline ให้ด้วยตลอดเลยว่าเรากินอย่างนี้เราถูกไหม เราทำอย่างนี้ถูกไหม บางอย่างเราคิดว่ามันใช่ มันถูก มันไม่ใช่ อยากให้แบบสุขภาพดีไว ให้เห็นผลไวๆ ไม่อยากที่จะเสียเวลา เพราะเวลาเราก็ไม่ได้ว่าจะมีมากมาย ดีมากตรงที่หมอตรวจการบ้าน หมอคอยดูว่าเราทานอาหารแบบนี้โอเคไหม ทำให้เรารู้สึกแบบกระตุ้นตัวเราเองว่าเราต้องทำสองอาทิตย์นี้คือทำตามที่หมอแนะนำแล้วนะใน
อืม
YouTube คือกินแบบหักดิบเลย
อืม
ปกติเป็นคนที่ชอบเฟรนช์ฟรายมาก แย่ขนาดนี้เลยเหรอ ทุกอย่างที่มันฟ้องคือผลเลือด ตกใจทำไมไขมันไม่ดีเราทำไมเยอะ เราผอมขนาดนี้ทำไมไขมันเรามันสูงขนาดนั้น เราก็รู้สึกไม่ได้แล้ว
อืม
จะต้องทำอะไรสักอย่างกับชีวิตเราแล้ว ไม่อย่างนั้นมันจะยิ่งแย่กว่านี้แน่ๆ
แต่พี่ไก่ตอนนี้น้ำหนักลดลงอีกตอนแรกห้าสิบนี่เหลือ
ตอนนี้สี่สิบแปดเรียนอาทิตย์เดียวหมอแบบเจาะลึกทุกอย่างเราจริงๆ
อาทิตย์สองอาทิตย์
เป็นหมอที่แบบว่าใส่ใจมาก ไม่ยากเลยจริงๆก็ทำตามคลิปมาก่อนแล้ว แล้วพอยิ่งได้เรียนยิ่งเจาะลึกเข้าไปใหญ่เลยเนี่ยเรื่องกินสำคัญมากจริงๆ เรื่องกินอย่างที่หมอพูดขอให้ทุกคนเนี่ยตั้งใจทำมันดีจริงๆ แล้วมันเห็นผลไวมากจากผลเลือดเป็นเดือนเอง
อ่ะหลังจากเรียนกับหมอไขมัน แอล ดี แอล ตัวที่อาจจะเลวของพี่เนี่ยลดลงไป สี่สิบ หน่วย คืออยู่ในเกณฑ์ที่แบบโอเคแล้วน้ำหนักพี่ลดลงอีกลด
ใช่
สองกิโลไม่ถึง สอง เดือน แล้วค่าไขมันดี
เพิ่มขึ้นอีกได้จากประมาณเจ็ดสิบกว่า
ตอนแรกตอนนี้เป็น
แปดสิบห้าขึ้นมาอีกเรา
ซึ่งไขมันดีของพี่ไก่ สอง เท่าของไตรกลีเซอไรด์ด้วย ไขมันดี แปดสิบห้า ไตรกลีเซอไรด์ สามสิบเก้า ค่าไต หนึ่งร้อยสิบ กว่า กินวิตามินหมอหลายตัวด้วย ค่าไตดีมาก ค่าตับ สิบเจ็ด สิบแปด จากเดิม สามสิบ ค่าน้ำตาลลดลงด้วย แต่ก่อน ห้าจุดหนึ่ง ตอนนี้เหลือ สี่จุดเก้า แล้วก็ค่ายูริกดีมากๆ ก่อนหน้านี้ ห้าจุดหนึ่งตอนนี้เหลือ
อืม
สี่จุดเก้า คือดีแล้วดีขึ้นได้อีก
ทานถั่วลูกไก่แทนข้าวเลย เป็นข้าวผัดก็ข้าวผัดถั่วลูกไก่ แล้วก็ใช้น้ำมันมะกอก ใส่หัวหอมใหญ่ แล้วก็ใส่แครอท
อืม
ไม่เน้นข้าว ไม่เน้นพวกผัก เน้นพวกเม็ดทานตะวัน ฟักทอง ตอนนี้เอามาทำเป็นข้าวผัด ข้าวคินัว
กิน
ข้าวไรซ์เบอร์รี่
อ่า
รวมกันได้หมดเลย ทำอะไรก็ผัดแต่ขอให้เป็นน้ำมันมะกอก มันอร่อยมาก อร่อยกว่ากินน้ำมันพืชอีก
แล้วขนมได้
เอาพวกนี้มาทานกับโยเกิร์ต ใส่อาซาอิ ใส่โยเกิร์ต แล้วก็ใส่ cacao nib มันก็กินได้แบบอร่อย ก็เป็นขนม จำเป็นต้องไปกินของที่มันแย่ๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่พวกแบล็คเบอร์รี่
ใช่ใช่
ทีก็ใส่ผลไม้โกจิเบอร์รี่ ใส่อะไรที่มันมีประโยชน์อะใส่เข้าไปเถอะค่ะ กินกินเคี้ยวๆ เดี๋ยวมันก็อร่อยเองแหละ
ใช่ก็คือครับ
มันทำให้สุขภาพดีด้วย
จริงๆพี่ไม่ได้อยากลดน้ำหนักเนาะพี่อยากลดเรื่องไขมันเลวก็คือสิ่งที่พี่กินคือกากใยธัญพืชไม่ขัดสีนะฮะ
ใช่ ใช่อุ๊ยกินปลาแซลมอนจากที่ไม่เคยชอบกินปลาแซลมอนเลยเหม็นคาวตอนนี้ปลาแซลมอนต้องมีตามที่หมอบอกเลย
ทาน ก็ถั่วธัญพืชเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีกินลองถามแอดมินหมอนะพิมพ์ว่าถั่วนะครับ
ถ่ายทุกวันเลยตอนเช้าโปรไบโอติกเนี่ยสุดยอดมากจริงพี่ทานแล้วพี่พี่โอเคมากพี่ถึงตัดสินใจเรียนกับหมอ
อ่า ที่ถ่ายเป็นยังไง
บางทีก็วันนั้นวันบางทีก็สองวันบางทีเป็นถึงสามวันแล้วพอมาทานโปรไบโอติกก่อนนอนตื่นมาเนี่ยมันออกมาเองเลยไม่ต้องไปเบ่งอันนี้แหละที่ชอบมากก็ชอบท้องแน่นท้องอืดก็เลยทานเพื่อย่อยก่อนอาหารหนึ่งเม็ดแล้วก็หลังอาหารหนึ่งเม็ดก็โอเคนะจากที่เคยกินข้าวคลุกกะปิจานใหญ่ๆแน่นท้องมากแต่วันนั้นจะทดสอบอยากลองเพราะเพิ่งได้มาทานดูก่อนอาหารคือไม่รู้สึกว่าท้องอืดเลย
ครับ หลังจากเรียนกับผมกินสารสกัดและอาหารธรรมชาติถ่ายทุกวันไม่ต้องเบ่งไม่ทรมาน
ก็ยังสงสัยอยู่ประมาณสี่ทุ่มกว่าห้าทุ่มมันเริ่มง่วงเองโดยอัตโนมัติปกติเที่ยงคืนตีหนึ่งที่ตายังสว่างรู้สึกแบบไม่ง่วงเลยตอนนี้พอถึงเวลาแล้วมันจะง่วงแมกนีเซียมหมอแนะนำเลยว่าทุกคนควรทานค่าไตไก่ก็ดีค่าไตเรา
อืม ครับ แมกนีเซียม
จีเอฟ
อ่าเท่าไหร่
อาร์ร้อยสาม
ค่าไตร้อยสามดีมากตอนนี้พี่ไก่กินวิตามินหมออยู่กี่ตัวเกือบสิบได้เนาะ
ใช่
ยูริกก็ดี แอล ดี แอล หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เอช ดี แอล แปดสิบห้า ไตรกลีเซอไรด์เหลือสามสิบเก้าคือทุกอย่างดีหมดเลยหลายคนกลัวว่ากินวิตามินดีมากๆจะเพิ่มสูงไหมอันนี้พี่กินวันละหมื่นยังเพิ่มมาได้แค่แปดเองเพื่อนๆคนไหนที่นอนไม่หลับใช้สูตรพี่ไก่ก็คือมื้อเย็นเมล็ดธัญพืชเยอะ
ตอนนี้คือชีวิตเปลี่ยนจากการกินคือคนละเรื่องตัวเลขมันบอกแล้วทดสอบกันได้ไงกับตัวเองเนี่ยแหละ ก็คือเป็นกระดูกคอเสื่อมแล้วจะทำให้มันมึนๆงงๆคือนั่งทำงานในคอมพิวเตอร์ไงแล้วมันจะมึนๆหัวอยู่ตลอดถึงขั้นแบบปวดไมเกรนแต่ว่าตอนนี้ลืมไปเลยว่าเคยมีอาการแบบนั้นทุกวันปกติเป็นเกือบทุกวันเลยหมอมันมึนแล้วก็ปวดไมเกรนบางทีต้องลงไปนอน
มีแล้ว ก็คือเป็นจนทำอะไรไม่ได้
ตอนนี้รู้สึกว่ามันมีชีวิตที่เป็นชีวิตแล้วเมื่อก่อนมันมีชีวิตที่เหมือนไม่ใช่ชีวิตคือแบบรู้สึกทุกข์ทรมานปวดหรือมึนจะเดินแบบไม่อยากทำอะไรเลยปกติจะเป็นคน
อืม
alert ชอบออกไปโน่นไปนี่แต่ตั้งแต่เป็นแบบนั้นนะหัวมันมึนอยู่ตลอดแต่ตอนนี้เริ่มมาสนุกแล้วแล้วก็อยากจะทำตัวเลขสุขภาพของตัวเองให้ดียิ่งยิ่งขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆแป๊บเดียวเองมันยังได้ขนาดนี้เลย
เริ่ม ก็คือตอนนี้ปวดหัวพี่เป็นไงแทบไม่มีแล้ว
ดีดีแทบไม่มีแล้ว
แล้วก็ไม่ต้องกินยาแก้ปวดแล้วด้วย
ไม่ต้องเลย ไม่ต้องห่วงเรื่องตับไตเรื่องอะไรนะคะเพราะตัวเลขไก่ไก่ทดลองเองแล้วที่ทานอาหารเสริมหมอมาเนี่ยตับดีขึ้นที่ทุกคนต้องคิดอยู่ในใจกันทุกคนแหละจะต้องสงสัยแน่นอนว่าทานอาหารเสริมพวกนี้เหมือนเป็นยาหรือเปล่ามันไม่ใช่เลยค่าตับไก่ดีขึ้นคนละเรื่องเลยแล้วพอไปฟังคลิปของหมอกับคุณพ่อตอนแรกก็ยังจริงไหมเนี่ยพอมาเห็นตัวเลขค่าของตัวเองแล้วคุณพ่อเขาทำได้นี่เราก็ทำได้จริงๆด้วยอ่ะ
นะครับ หมอต้องให้ความรู้เพื่อนๆอย่างนี้ครับว่าค่าตับต้องอย่าให้เกินยี่สิบห้าก่อนหน้านี้พี่ไก่ยี่สิบแปดกับสามสิบพอมาปรับอาหารปรับวิตามินไม่ถึงสองเดือนคือทุกอย่างดีขึ้นหมดเลยความรู้ที่เราคิดว่ากินวิตามินเยอะๆแล้วตับไตมีปัญหานั้นไม่จริงนะครับวิตามินสำคัญต่อร่างกายเป็นสารอาหารที่ตับไตคุณต้องใช้สำหรับวิตามินตัวอื่นเพื่อนๆก็ถามแอดมินได้พิมพ์ว่าวิตามิน
สามสิบ แป๊บเดียว ใช่
เมื่อวานหมอพาไปสอนทำอะไร
พาไปเวทขนาดเราเป็นกระดูกคอเราไม่ปกติกระดูกหลังเราก็ทรุดเรายังทำได้เลย
อืม แตกต่างจากที่พี่ทำเองที่บ้าน
แตกต่างมากทำไม่ถูก เราคิดว่ามันใช่ตามคลิปต่างๆ ว่ามันไม่ถูก
ท่าป้องกันล้ม deadlift ยังไม่รู้จักเลยซึ่งท่าพวกนี้ถ้าพี่จะต้องไปเรียนเองเนี่ยพี่ว่าพี่ทำได้ไหมใช่ไหม
อืม ไม่ได้เลย รายละเอียดมันเยอะแล้วหมอนี่บอกให้ทุกอย่างรายละเอียดเก็บทุกอย่างของเราหมดเลย
หลายคนถามว่าทำไมพี่ไก่ถึงมาเรียน
ไม่คิดว่าเราเป็นคนที่แบบผอมแต่ไขมันในเลือดเราสูง เราก็เลยตกใจแล้วก็กังวลอยู่ตลอดเกิดความเครียดไขมันในเลือดสูงน่าจะมาจากอาหาร แล้วไก่ก็เลยตัดทุกอย่างที่เคยใช้ชีวิตประจำวันที่เราผิดๆมาเปลี่ยนวิธีของหมอหมดเลย ตัดตัดมันไปเถอะค่ะไอ้ที่มันไม่ดีชีวิตเราทั้งชีวิตเราก็ต้องดูแลตัวเรา
คุณดูผมคุณทำตามคุณสุขภาพดี
อืมอืมจริง
แต่ถ้าเราอยากจะได้จำเพาะเจาะจง แก้ไขเฉพาะจุดก็มาเรียน ใครที่สนใจอยากได้ผลลัพธ์เหมือนพี่ไก่ ก็พิมพ์ว่าสนใจหนึ่งหนึ่ง
ในเมื่อสิ่งที่เราเคยทำทำอยู่ มันทำให้ร่างกายเราก็ไม่ได้แก้ร่างกายเราให้ดีขึ้นได้ ถ้าเราลองเปลี่ยนวิธีที่หมอแนะนำเนี่ยทำไมเราไม่ทำให้มันดีขึ้นก็ไม่ได้ยากอร่อยอีกต่างหากในสิ่งที่ที่หมอแนะนำทั้งหลายมันไม่ได้เหนื่อยเลยค่ะ กับการที่จะมาทำอะไรอย่างเงี้ยมันง่าย ตัวเลขผลเลือดอย่างเงี้ยไก่ถือว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกเพราะถ้าไปหาคุณหมอที่ตามโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็ไม่ได้ช่วยอะไรเราเลย ที่จะมาสอนเราหรือมาบอกเราเงี้ยไม่มีเขาก็ได้แต่ให้กินยา
ครับ มีผลข้างเคียง แล้วก็ไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุ
ใช่
จะเรียนดีไหม
อาหารเนี่ยสำคัญที่สุด ถ้าอยากเร็วก็วิตามินที่หมอบอกเนี่ยอยากให้เพื่อนๆแข็งแรงกันทุกคน แบบที่ที่ไก่เป็นเนี่ยแหละ เรียนไปเถอะคุ้ม
ก็ใครที่สนใจอยากได้ผลลัพธ์เหมือนพี่ไก่ ก็พิมพ์ว่าสนใจหนึ่งหนึ่ง